มากครับผม ตอนนี้ก็ในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลเจ็ดร้อยกว่าไร่เนี่ยซึ่งชาวบ้านได้เดือดร้อนมาก ซึ่งยังไม่มีหนังสือที่ได้รับการเวียนคืนจากการทำเหมืองแร่นะครับ จาก สองสี่หกสาม นะครับ ซึ่งในสัญญาจะมีการมอบหมายอย่างชัดเจน แต่ว่า เนี่ย ติดที่กระทรวงของคลังนะครับผมยังไม่สามารถอยาก ให้สอบถามท่านสสช่วยเรื่องนี้ครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วครับผม แต่ว่าชาวบ้านบางส่วนมีมีหลักฐานนะครับผมว่า เอ่อที่ดินเนี้ยไม่ใช่เป็นที่ราชพัสดุนะครับ เป็นที่ประทานบัตรจากการทำสัญญาเช่าเหมืองแร่ของคุณโทนี่ชาวนายทุนชาวอังกฤษนะครับ ครับผม แต่ว่าในเมื่อสัญญาเปลี่ยนผ่านมาสัญญาเนี้ยก็มาช่วงรุ่นต่อที่สองก็คือนางบัวแซ่ลิมครับ แล้วก็ เปลี่ยนมือมาถึง อุนเอกวานิชครับผม แล้วก็ได้มีการฟ้องร้องกับชาวบ้าน แล้วก็ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยชนะทั้งสามศาลเลยครับ ก็ประเด็นนี้ยังไม่เป็นที่รับพัสดุครับ แต่ว่าชาวบ้านยังใช้คำว่าประทานบัตรในการทำเหมืองแร่ครับผม ซึ่ง ชาวบ้านก็ฝากให้ท่านสสของ พรรคก้าวไกลเนี่ยช่วยสอบถามรัฐมนตรีการคลังนะครับ ว่าปัญหาเนี่ย เมื่อใดจะภาครัฐจะเวียนคืนให้กับชาวบ้านให้สิทธิ์กับชาวบ้านนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับก็ สำหรับประเด็นในส่วนของเอ่อที่ดินราชพัสดุนะครับ ก็เดี๋ยวทางผมเอ่อสสภูเก็ตเขตสามนะครับ รับเรื่องก็เดี๋ยวจะตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อไปนะครับ เรื่องแนวทางในการเอ่อคืนที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ส่วนเอ่อประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ฝากให้ทางดรชายเป็นคนชี้แจงครับ
ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ประกอบการแล้วก็ตัวแทนพี่น้องชาวภูเก็ต ก่อนอื่นในนามพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลมีผู้แทนราษฎร ทั้งสามเขต ที่ดูแลพี่น้องราษฎรชาวภูเก็ตนะครับ พวกเราก็ยืนยันว่าปัญหาความทุกข์ร้อนของผู้ประกอบการจริงๆไม่ใช่แค่โรงแรม แต่รวมถึงภาคท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยพรรคก้าวไกลให้ความสำคัญ เพราะเนื่องจากมีการจ้างงานมากแล้วก็ช่วยสร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจมากนะครับ จากข้อร้องเรียนที่ผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนฝากมาเนี่ยแบ่งได้ใหญ่ๆอาจจะสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องใบอนุญาตต่างๆ ประเด็นใบอนุญาตเนี่ยพรรคก้าวไกลก็จะใช้กลไกทั้งหมดในฐานะฝ่ายค้านที่มีในการขับเคลื่อนแล้วก็เรียกร้องให้ภาครัฐปรับปรุงกระบวนการออกใบอนุญาตใหม่ทั้งหมดเพื่อทำให้ภาคท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงแรมสามารถประกอบการได้มีประสิทธิภาพแล้วก็เข้าถึงเงินทุนกว่านี้ ฝากพี่น้องสื่อมวลชน มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเมืองไทยเนี่ยมีโรงแรมที่ขายอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย แปดหมื่น กว่าโรงแต่ในกระทรวงมหาดไทยฐานข้อมูลมีโรงแรมที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแค่หมื่นกว่าโรงเท่านั้นนั่นหมายความว่าอีก หกหมื่น กว่าโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยเป็นโรงแรมที่อาจจะไม่ถูกกฎหมายก็เผชิญปัญหาหลายอย่างการเข้าถึงเงินทุนการเข้าถึงนโยบายช่วยเหลือจากภาครัฐสิ่งต่างเหล่านี้พรรคก้าวไกลโดยเฉพาะผู้แทนราษฎรในจังหวัดภูเก็ตรวมถึงจังหวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ให้ความสำคัญที่เราจะมุ่งผลักดันแก้ไขนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลก็มีการพูดคุยกันถึงการแก้ไขพรบโรงแรมเพื่อทำให้เอ่อสามารถทันสมัยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการได้มากขึ้นนะครับประเด็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ประกอบการสปาก็เป็นสิ่งที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกำลังคิดหาวิธีว่าจะช่วยปรับปรุงอย่างไรนั่นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองเรื่องเงินทุนข้อเสนอเรื่องธนาคารเอ่อ เพื่อการท่องเที่ยวก็จะเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลนำไปพิจารณาดูว่ามีความเหมาะสมหรือไม่แล้วก็มีทางเลือกอื่นหรือเปล่าที่อาจจะช่วยได้เร็วกว่าแล้วก็ทันต่อสถานการณ์มากกว่านะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรารับไปก็หลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราเอ่อซักถามกับรัฐบาลพร้อมกับขับเคลื่อนหลังจากนี้นะครับประเด็นสุดท้ายก็คือที่ราชพัสดุทางผู้แทนราษฎรเอ่อ เขตสามก็รับไปแล้วว่าจะนำไปตั้งกระทู้ถามในรัฐสภานะครับเอ่อหลังจากนี้พรรคก้าวไกลก็คงจะได้รับกรรมาธิการต่างๆก็ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลในทุกกรรมาธิการที่ไปนั่งอยู่ก็จะนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปขับเคลื่อนผ่านกรรมาธิการต่างๆให้รวดเร็วที่สุดนะครับเราก็ยืนยันว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นปัญหาสำคัญที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนให้ความสำคัญนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลเร่งแก้ไข ปัญหาให้กับพี่น้องภาคท่องเที่ยวโดยไวขอบคุณครับ ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าพี่น้องสื่อมวลชน ครับถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากแล้วก็ขอบคุณผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับสวัสดีครับ